สวัสดีค่ะ FahSharnatda สิริยงค์นะคะ วันนี้ฟ้าออกมาสรุปคอร์ส ถอดรหัสลับสมองเงินล้านของครูซันไรส์ทั้งหมดจะมี สิบสี่ คลิปเสียง ถ้าใครอยากฟังเวอร์ชัน original ของครูซันไรส์สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านตอนที่ สิบสาม คนรวยบริหารเงินเก่ง คนจนไม่คิดบริหารเงินเลย คนจนคิดว่ารอให้มีเงินก่อนค่อยบริหาร หรือจะเอาเงินที่ไหนมาบริหาร ข้ออ้างใดๆก็ตามที่ไม่ได้บ่งบอกว่าเราเป็นคนเหลือกิน มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือ มันกลับเป็นตัวบล็อกตัวเองไม่ให้เราไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้นกว่าเดิมได้เลย บางคนมีคำถามว่า เฮ้ย ฉันทำงานเก่งนะ ขายของก็เก่ง ขายของก็ดี ยอดเข้าเป้าทะลัก ยอดเข้าเป้าทะลุทุกวันแตะยอดทุกเดือน ได้จับเงินแสนเงินล้าน แต่ทำไมไม่มีเงินเก็บ เพราะคุณไม่เคยคิดที่จะบริหารเงิน ว่าจะทำจะทำก็ไม่ได้ทำเสียทีอย่างแรกนะคะ คุณจะต้องยอมรับก่อนว่าคุณเคยคิดแบบนี้ ไม่งั้นคุณไปต่อไม่ได้ มันก็เหมือนคุณพยายามปิดรูรั่ว แต่มันปิดผิดรู ต่อให้เรารู้ว่าต่อไปนี้ฉันจะบริหารเงิน แต่แล้วไงอ่ะ เราก็ยังไม่ยอมรับว่าที่ผ่านมาฉันไม่ได้เป็นนักบริหารเงินจริงๆ คุณรู้ไหมคะว่าเราอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่แฝงมาในวัยเด็ก ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่ของเราเป็นคนขี้เหนียวมากๆ ประหยัดอดออมมากๆโตขึ้นมาเราเลยมีนิสัยผลาญเงินไม่ประหยัดอะไรเลย เพราะฉันไม่อยากขี้เหนียวเหมือนพ่อแม่ เลยทำให้เราไม่มีเงินเก็บ นิสัยบางอย่างที่แฝงมานี้ มันเป็นสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่ในวัยเด็ก ซึ่งพ่อแม่เราก็ไม่ผิด และตัวเราเองก็ไม่ผิด แต่เป็นเพราะเราเองที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร แล้วเราก็ไม่เคยคิดที่จะบริหารเงิน เงินจึงไม่มีมาให้เราบริหาร และคิดว่าการบริหารเงินนั้นเป็นเรื่องของคนรวย เฉพาะคนรวยเท่านั้นที่จะต้องบริหารเงิน การบริหารเงินไม่ใช่เพียงแค่การที่คุณประหยัด หากคุณไม่บริหารเงินเลย เงินจะบริหารคุณ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเข้ามา คนที่บ้านคุณจำเป็นต้องใช้เงิน และคุณไม่มีเงินสำรอง หรือคนในครอบครัวคุณป่วยเป็นโรคร้ายไม่มีเงินรักษา แบบนี้เรียกว่าคุณไม่บริหารเงิน หากวันนี้คุณอยากรวย คุณจะต้องบอกกับตัวเองว่า ไม่ใช่แค่คนรวยที่จะต้องบริหารเงิน แต่สำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวรวย คุณจะมีโอกาสรวยอย่างมาก และวันนี้เราอยู่ในโหมดของคนเตรียมตัวที่จะรวย ถ้าเราไม่เคยเตรียมตัวที่จะรวย อย่าพูดถึงความรวย เพราะมันจะอยู่ห่างไกลจากเรามาก ถ้าเราไม่คิดที่จะบริหารเงินตั้งแต่วันนี้ ถึงวันนี้เรื่องจริงของคุณมีเงินเหลือแค่วันละหนึ่งร้อยบาท คุณก็จะต้องแบ่งเงิน แต่คนทั่วไปคิดว่ามันน้อยไปอ่ะหนึ่งร้อยที่จะเก็บ รอให้เหลือพันหนึ่งก่อนละกันแล้วค่อยเก็บ อยากจะบอกกับคุณว่าคุณจะไม่มีวันมีเงินเหลือถึง หนึ่งพัน ที่จะให้คุณเก็บหรือมาบริหาร หรือคุณคิดว่าเดี๋ยวรอให้ยอดขายถึงหนึ่งล้านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มเก็บเงิน ยอดคุณจะไม่มีวันถึงหนึ่งล้านแน่นอน ดังนั้นวันนี้อย่ารอให้เงินเยอะก่อนถึงจะบริหาร เพราะถึงเวลาเงินมาจริงๆ คุณจะบริหารเงินไม่ทัน และเงินจะหายไปจากคุณเร็วมาก เพราะคุณไม่เลือกบริหารเงินก่อนที่เงินจะเข้ามา คุณจะวิ่งเก่งได้อย่างไรหากคุณไม่เคยซ้อมวิ่ง คุณจะพิมพ์ดีดเก่งได้อย่างไรหากคุณไม่เคยซ้อมพิมพ์ดีด เช่นเดียวกันค่ะ หากคุณอยากเป็นเศรษฐี คุณอยากรวย แต่คุณไม่คิดที่จะบริหารเงิน คุณบริหารเงินไม่เป็น แล้วคุณจะเป็นเศรษฐีหรือเป็นเศรษฐีถาวรได้อย่างไร ก่อนที่เงินก้อนใหญ่ๆจะเข้ามาหาคุณ คุณจะต้องเริ่มจากการที่คุณฝึกบริหารเงินจากก้อนเล็กๆก่อนเราจะต้องแบ่งเงินออกเป็นหกกอง โดยดูจากรายได้ของคุณว่ามาจากทางไหนบ้าง บางคนมาจากงานประจำ บางคนมีรายได้จากงานประจำและงานเสริม บางคนมีรายได้แบบไม่มีเพดานรายได้ บางคนมีรายได้จาก passive income บางคนมีรายได้จากการที่มีเงินงอก ดังนั้นไม่ว่าเงินคุณจะมาทางไหนก็ตาม คุณจะต้องแบ่งออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นพวกค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าบ้านค่าบัตรเครดิตต่างๆ และเงินการลงทุน สิบเปอร์เซ็นต์ เงินทำบุญ สิบเปอร์เซ็นต์ เงินฟุ่มเฟือยใช้จ่ายให้รางวัลตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เงินสำหรับเกษียณ สิบเปอร์เซ็นต์ เงินสำหรับการเรียนรู้ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนคิดว่าฉันทำงานประจำอย่างเดียว มีรายได้ทางเดียวคงทำซิกจาไม่ได้ หรือบางคนบอกว่าฉันมีเงินเหลือเก็บแค่เนี้ย ไม่รู้จะทำไปทำไม อยากบอกคุณว่าคุณสามารถตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เริ่มแรกคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไปก่อน ในช่วงการสร้างชีวิตเพื่อให้เก็บเงินในแต่ละบัญชีของคุณงอกเงย ทำให้คุณสามารถซื้อที่ทางทองคำได้ และการเก็บเงินมันไม่ใช่อยู่ที่จำนวนเงิน แต่มันอยู่ที่วินัย ถึงแม้คุณเหลือเงินเพียงแค่วันละร้อยบาท คุณก็จะต้องแบ่งเงินให้ได้ทุกกอง กองละสิบบาทคุณก็ต้องแบ่ง แต่ละคนจะใช้เวลาเก็บออมและจำนวนในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าคุณไม่สามารถซื้อที่ทางได้จากเงินก้อนนี้ภายใน ห้า ปี สิบ ปี แต่อย่างน้อยคุณก็ยังมีเงินเก็บ หากคุณไม่เริ่มเก็บเงินตั้งแต่วันนี้ ปลายทางคุณจะมีชีวิตที่ดีได้อย่างไร คนรวยให้ความสนใจในการบริหารเงิน และคนรวยสนใจในการทำสิ่งที่มันยากกว่า ท้าทาย กลัว และต้องเผชิญกับมัน เพราะผลสุดท้าย ถ้าเราเลือกทำสิ่งที่กลัว ยาก และต้องเผชิญกับมัน ต่อไปเราจะมีชีวิตที่ง่ายขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าวันนี้คุณเลือกทำในสิ่งที่ง่าย สบาย เอาแค่นี้ก็พอ บั้นปลายชีวิตของคุณจะลำบาก และจะเจอสิ่งที่ยากเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ คุณกลัวที่จะออกกล้อง ไลฟ์สด ทำคลิปดีๆ คุณกลัวการสร้างตัวตน แต่คุณเชื่อไหม ว่าถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ ความกลัวของคุณมันจะหายไป คนรวยทำทั้งๆที่กลัว ในขณะที่คนจนเลือกที่จะไม่ทำเลย คนรวยเขาก็กลัว คนรวยเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องเสี่ยง แต่เขาก็เลือกที่จะลงมือทำมากกว่าอยู่เฉยๆ คุณจะต้องทำสิ่งที่ยาก อาจจะรู้สึกลำบาก ฝืน กลัว อึดอัด ขืนใจบ้าง แต่ต่อไปชีวิตคุณจะสบาย แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ฝืน ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากชวนคน ไม่อยากส่งต่อ คุณเลือกที่จะไม่ทำสิ่งที่คุณอึดอัด แต่ระยะยาวชีวิตคุณจะลำบาก หากวันนี้คุณยังคงอยู่ในฝั่งของคนจนอยู่ คุณจะไม่มีแนวโน้มที่จะรวยได้เลย เพราะคุณถูกความกลัวครอบงำ ทำอะไรก็จะไม่สำเร็จเสียที แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คุณจะต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งเล่ม ไม่ว่าจะเป็นหนังสือของโรเบิร์ตคิโยซากิ พ่อรวยสอนลงทุน การลงทุนทุกอย่างนะคะ คุณจะต้องศึกษาอย่างดี อย่าลงทุนสเปะสปะ จะทำให้คุณสูญเงินได้ เขาบอกว่าตรงนี้ดี ตรงนั้นดี คุณลองดูคนที่มาชวนคุณนะคะ ว่าเขายังเป็นหนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นคุณค่อยเชื่อเขา และสุดท้ายนะคะ อยากจะให้คุณเอามือของคุณจับไปที่หัวใจของคุณและพูดว่าฉันคือนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเข้าใจการทำงานของคนรวยแล้ว คนรวยทำทั้งทางที่กลัว และฉันเลือกที่จะทำแบบคนรวย และอยากจะให้คุณเอามือของคุณจับไปที่สมองหรือแตะไปที่ศีรษะและเคาะเบาๆว่า ฉันมีสมองเงินล้าน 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 ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ